กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ เรามาต่อกันทางด้านจังหวัดสุรินทร์ คุณตาวัย หกสิบเก้า ปี น้ำตาไหลมอบข้าวหอมมะลิบริจาคโรงหลวง ยี่สิบ ตัน ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดรัตนชาติก่อสร้างตำบลบ้านชบ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ นายชูชาติ นางปาลีรัตน์ มหัททัศนพงศ์ สองสามีภรรยาพร้อมด้วยลูกหลาน ได้ร่วมกันส่งมอบข้าวเปลือกหอมมะลิสุรินทร์จำนวน ยี่สิบ ตัน ซึ่งได้ซื้อข้าวเปลือกจากชาวนาเป็นการช่วยเหลือชาวนาอีกทางหนึ่ง บริจาคโรงทานท้องสนามหลวงเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยมีนายวิโรจน์อักษรนายอำเภอสังขะเป็นผู้รับมอบข้าวก่อนขนขึ้น รถบรรทุกของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า เพื่อนำไปสีเป็นข้าวสารและบรรจุถุง นำส่งยังโรงทานที่ท้องสนามหลวง เพื่อให้ประชาชนที่เดินทางเข้ากราบสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่พระบรมมหาราชวังได้รับประทานต่อไป นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านในตำบลบ้านชบ ร่วมกันนำข้าวสารหอมมะลิสุรินทร์มาบริจาคเพิ่มอีกจำนวนหนึ่งตัน นายชูชาติมหัททัศนพงศ์กล่าวทั้งน้ำตาเมื่อพูดถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า ว่าตนรู้สึกปลาบปลื้มเป็นที่สุดและดีใจที่ได้มีส่วนร่วมในการบริจาคข้าวเปลือกจำนวน ยี่สิบ ตัน เพื่อทำโรงทานที่ท้องสนามหลวงถวายเป็นพระราชกุศลแด่พ่อหลวงของเรารัชกาลที่ เก้า ชีวิตตนผ่านความยากลำบากมามากมาย แต่ครั้งนี้ที่ตน ท้อหรือหมดหวัง ตนจะนึกถึงพระองค์ท่านว่าเป็นท่านพระเจ้าอยู่หัว ท่านยังทำงานหนักทุกวัน งานที่เราทำยังเหน็ดเหนื่อยน้อยกว่าพระองค์ท่านหลายเท่า ตอนที่ตนยังหนุ่มๆทุกวันตอนเย็นจะดูข่าวในพระราชสำนัก ดูว่าวันนี้ท่านทรงมีงานอะไรบ้าง ท่านทรงงานหนักเพื่อลูกๆหกสิบกว่าล้านคนได้ ตนมีลูกแค่สี่คน ทำไมถึงจะทำไม่ได้ เมื่อดูข่าวแล้วตนก็มีกำลังใจที่จะสู้กับอุปสรรคต่างๆมากขึ้น ไม่ท้อกับชีวิต ยึดหลักความพอเพียง ไม่ฟุ้งเฟ้อ ซื่อสัตย์และสุจริตเสมอมา จะทำตามรอยพ่อหลวงต่อไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ และจะสอนลูกหลานให้ยึดหลักความพอเพียง มีความซื่อสัตย์และสุจริตเป็นคนดี ทำดีเพื่อประเทศชาติ เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินเกิดต่อไปค่ะ
ครับมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ นะครับลงพื้นที่ซื้อข้าวหอมมะลิและข้าวเหนียวโดยตรงกับมูลนิธิปิดทองหลังพระอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี โดยพลตรีอำนวยจุนโนนยางผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ และพันเอกพิทักษ์จันเขียวรองผู้บัญชาการเสนาธิการนำคณะไปซื้อข้าวจากเกษตรกรชาวนาโดยตรงตามที่ประสบปัญหาจากราคาข้าวที่ตกต่ำในห้วงที่ผ่านมาโดยกองทัพบกนั้นมีแนวทางในการดำเนินการให้หน่วยทหารในแต่ละพื้นที่ประสานงานติดต่อรับซื้อข้าวสารจากเกษตรกรผ่านระบบสหกรณ์ทางการเกษตรในพื้นที่หรือว่ามีการรับซื้อจากเกษตรกรชาวนาโดยตรงเพื่อนำไปประกอบอาหารเลี้ยงให้กับกำลังพลภายในหน่วยและเพื่อจำหน่ายให้กับกำลังพลและครอบครัวในราคาสวัสดิการ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ นั้นได้ประชุมร่วมกับทางจังหวัดโดยมีปลัดจังหวัดพาณิชย์จังหวัดเกษตรและสหกรณ์จังหวัดรวมทั้งคณะของสมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหนือร่วมกันชี้แจงพร้อมกันนั้นได้มีทางสมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหนือนั้นได้มอบเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทเป็นงบประมาณในการจัดซื้อข้าวสารจากเกษตรกรชาวนาโดยตรงในราคาที่เหมาะสมเป็นการร่วมกันแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรชาวนาของชาวอุดรธานี ทางด้านของพลตรีอำนวยจุนนนยางผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ก็มีการเปิดเผยนะครับว่าก่อนหน้านี้ได้ดำเนินการจัดซื้อข้าวจากเกษตรกรโดยตรงจากกลุ่มอาชีพสหกรณ์โรงสีบ้านหันเทาตำบลปะโคอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีจำนวนสองตันเป็นเงิน เจ็ดหมื่น บาทโดยนำไปจำหน่ายให้กับกำลังพลภายในหน่วยในราคาที่ถูกในครั้งนี้ได้ติดต่อประสานกับกลุ่มเกษตรกรโดยตรงจำนวนสองกลุ่มที่มีข้าวสารสามารถขายให้ได้ก็จะนำไปจำหน่ายให้กับสมาชิกชาวไร่อ้อยกำลังพลและครอบครัวในราคาที่ถูกเพื่อเป็นสวัสดิการเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาในสภาวะที่ราคาข้าวนั้นตกต่ำเพราะมีการเตรียมเรียกเจ้าของโรงสีในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีมาพูดคุยเพราะว่าเกษตรกรชาวนาที่อำเภอหนองวัวซอร้องเรียนว่าที่ผ่านมาถูกโรงสีกดราคาเรื่องความชื้นไปขายช่วงเวลาไหนก็ความชื้นก็เท่ากันครับ
มาต่อกันทางด้านจังหวัดอุดรธานีเปิดจุดจำหน่ายข้าวสารช่วยชาวนาและกลุ่มเกษตรผู้ปลูกข้าวเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำ ที่ซอยหนึ่งศูนย์การค้ายูดีทาวน์อุดรธานีนายชยาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดงานช่วยไทยช่วยชาติช่วยชาวนาตลาดนัดข้าวสารสู่ผู้บริโภคซึ่งเป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างจังหวัดอุดรธานีสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุดรธานีศูนย์การค้ายูดีทาวน์ในการจัดพื้นที่ให้เกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรจำหน่ายข้าวสารคุณภาพสู่ผู้บริโภคโดยตรงนอกจากนี้ภายในงานยังมีการแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทสถิตในดวงใจคนไทยชั่วนิรันดร์กิจกรรมบนเวทีก็จะมีการสาธิตการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากข้าวทางด้านนายชยาวุฒิจันทรกล่าวว่าเรื่องการตลาดเป็นเรื่องสำคัญหากเกษตรกรสามารถเรียนรู้และบริหารการจัดการด้านตลาดเป็น ก็จะทำให้ทราบว่าเมื่อผลิตจะเอาไปทำอะไรหรือจำหน่ายอย่างไร ผลิตอะไรที่เป็นความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งจะเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาด การพยุงราคาสินค้าไม่ให้ตกต่ำ เป็นการเพิ่มพูนมูลค่าข้าว และส่งเสริมให้ชาวนาได้เกิดการเรียนรู้อย่างครบวงจรทั้งผลิตจำหน่าย รู้ความต้องการของตลาด และนำไปปรับปรุงพัฒนาในการผลิตที่จะตรงตามความต้องการของผู้บริโภคค่ะ
ครับก็ถือว่าตอนนี้มีการช่วยเหลือชาวนากันอย่างทุกหน่วยงานกันเลยทีเดียวนะครับมาถึงเรื่องราวต่อไปไปท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่าครับต้องบอกว่าช่วงนี้อากาศหนาวเย็นนั้นปกคลุมประเทศไทยแล้วนะครับซึ่งหลายๆจังหวัดก็มีอุณหภูมิที่ลดลงโดยเฉพาะจังหวัดที่ใกล้กับกรุงเทพมหานครอย่างเขาใหญ่หรือว่านครราชสีมาเองในส่วนนี้ก็อุณหภูมิลดลงแล้วนะครับโดยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแห่กันสัมผัสอากาศหนาวกันครับ โดยที่ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดปราจีนบุรีรายงานบรรยากาศการท่องเที่ยวในวันหยุดยาวต่อเนื่องบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกในพื้นที่รอยต่อสี่จังหวัดได้แก่จังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดนครนายกและจังหวัดสระบุรีเนื่องจากเป็นวันหยุดยาวต่อเนื่องวันที่สองก็พบว่านักท่องเที่ยวจำนวนมากทั้งที่เดินทางขึ้นมาจากฝั่งด้านถนนสายสามศูนย์เจ็ดเจ็ดปราจีนบุรีอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด่านในส่วนของด่านเนินหอมนะครับอำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรีและขึ้นมาจากฝั่งทางขึ้นทางด้านของอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางมาอย่างต่อเนื่องหนาแน่นตลอดทั้งสองฝั่งข้างทางก็ขึ้นบนอุทยานจำนวนมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนจนด้านบนอุทยานนะครับสภาพการจราจรนั้นหนาแน่นแล้วก็เต็มไปด้วยรถยนต์นะครับรถจักรยานยนต์เกือบทุกแห่งแล้วก็มีเสียงดังนะครับกึกก้องขุนเขาเลยทีเดียวโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นจุดพักลานกลางเต็นท์นั้นก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวนิยมมาพักกลางเต็นท์รับลมหนาวในในบรรยากาศลมหนาวที่อุณหภูมิเย็นสบายใกล้กรุงเทพมหานครนะครับโดยสภาพอากาศเย็นลดระดับต่ำลงมาอย่างต่อเนื่องและก็ติดต่อกันเป็นวันที่สองแล้วโดยระดับอุณหภูมิด้านบนอุทยานนั้นลดลงเหลือเพียง สิบแปดจุดเก้า องศาเซลเซียสก็พบว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศต่างพากันมุ่งหน้าเดินทางขึ้นมาเพื่อที่จะสูดรับโอโซนอันดับเจ็ดของโลกและก็เป็นสายยาวเหยียดนะครับจนมีจุดพักลานกลางเต็นท์นะครับที่เป็นจุดบริการกลางเต็นท์ลำตะคองนั้นจึงเป็นจุดกลางเต็นท์ผากล้วยไม้นะครับที่จัดเตรียมไว้ไม่เพียงพอต้องเปิดลานกลางเต็นท์สำรองโดยที่จุดชมวิวเขาร่มนะครับหรือว่าลานจอดรถเฮลิคอปเตอร์เพิ่มขึ้นอีกแห่งหนึ่งด้วย ที่บริเวณปากทางด่านขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งทางด่านเนินหอมนะครับตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ปากทางด่านนะครับทางขึ้นจำนวนหลายนายได้บริการจัดระเบียบให้รถที่ต่อแถวยาวเกือบหนึ่งกิโลเมตรนั้นจากปากทางเข้ายาวถึงโรงแรมแกรนเขาใหญ่ให้รถทยอยขึ้นอุทยานอย่างเป็นระเบียบพร้อมกับประกาศให้นักท่องเที่ยวที่กำลังหลั่งไหลขึ้นมานะครับด้านบนอุทยานให้ทราบว่าที่กางเต็นท์เต็มแล้วทั้งหมดโดยทั้งจุดกางเต็นท์ลำตะคองและผากล้วยไม้ซึ่งขอให้นักท่องเที่ยวเดินทางไปใช้จุดที่ลานกางเต็นท์สำรองจุดชมวิวเขาร่มแทนนั่นเอง ทางด้านของนายคันชิตศรีนพวรรณนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็กล่าวว่าก็พบว่านักท่องเที่ยวขึ้นมาพักผ่อนทั้งไปและกลับและขึ้นมากางเต็นท์พักแรมในวันหยุดยาวต่อเนื่องจำนวนมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนโดยที่จุดกางเต็นท์นะครับที่เตรียมไว้สองแห่งก็คือลำตะคองและผากล้วยไม้ไม่เพียงพอต่อความต้องการจึงจัดให้มีลานกางเต็นท์สำรองเพิ่มอีกหนึ่งจุดก็คือจุดชมวิวเขาร่มหรือว่าลานจอดเฮลิคอปเตอร์เพิ่มอีกหนึ่งแห่งนั่นเองทางด้านของอุทยานได้บริการพิเศษให้นักท่องเที่ยวพาพ่อเที่ยวฟรีไม่เก็บค่าธรรมเนียมแต่อย่างใดพร้อมขอความร่วมมือให้นักท่องเที่ยวนั้นได้ปฏิบัติตามมาตรการสี่นะครับโดยเมื่อขึ้นมาพักผ่อนก็คือไม่ขับรถเร็วไม่ส่งเสียงดังทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่ดังเกินหรือว่าเสียงผู้คนการไม่ทิ้งขยะให้เป็นภาระของ เจ้าหน้าที่นะครับหรือว่านักท่องเที่ยวคนอื่นๆก็ขอให้นำกลับคืนด้านล่างแล้วก็การไม่ให้อาหารสัตว์ป่านั่นเองครับ
ค่ะมาต่อกันทางด้านนักท่องเที่ยวแห่ชมดอกไม้เมืองหนาวที่วังน้ำเขียวคึกคักรับวันหยุด ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกแหล่งหนึ่งที่กำลังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเพราะขึ้นชื่อด้านทางด้านสภาพอากาศที่ดีตลอดทั้งปีจนได้รับการขนานนามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาสภาพอากาศเริ่มหนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่องมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาสัมผัสอากาศหนาวเย็นเที่ยวชมสวนดอกไม้และสวนผลไม้นานาพันธุ์เป็นจำนวนมากแปลงดอกไม้นานาพันธุ์ที่วังน้ำเขียวยังคงอวดความสวยงามให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสอากาศหนาวเย็นและความมหัศจรรย์ของผืนป่าวังน้ำเขียวที่อุดมสมบูรณ์มีแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อที่นักท่องเที่ยวจำนวนมากนิยมเดินทางมาสัมผัสความเย็นโดยเฉพาะช่วงวันหยุดยาวเริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ขณะที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนดอกไม้ต่างๆที่เริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมรวมถึงสวนผลไม้โดยไฮไลท์ของสถานที่ท่องเที่ยวนั้นที่มีความน่าสนใจในช่วงนี้ก็มีให้เลือกมากมายอาทิ สวนสตรอเบอรี่สวนพุทรานมสดสวนดอกไม้นานาพันธุ์สวนพืชผักเกษตรปลอดสารพิษฟาร์มเห็ด
ครับโดยที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวจะมีดอกไม้เมืองหนาวนานาชนิดนะครับสามารถที่จะแวะถ่ายรูปได้ทุกจุดนอกจากนี้ยังมีผลไม้ต่างๆและพืชผักปลอดสารพิษให้นักท่องเที่ยวนะครับได้ร่วมชิมแล้วก็ชมแล้วก็สามารถช็อปกันซื้อกลับบ้านอย่างสนุกสนานและก็เพลิดเพลินด้วยนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งแห่งนะครับสำหรับที่นี่ก็คือเมื่อมาถึงที่นี่แล้วอย่าลืมแวะไหว้พระขอพรจากหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่วัดบุไผ่นั่นเองครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงหยุดยาวที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็ซึ่งอยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานครอย่างเขาใหญ่หรือว่าวังน้ำเขียวนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันทางด้านผู้ตรวจการมูลนิธิอาสาบรรเทาภัยนะคะอำเภอศรีราชานำสิ่งของมอบให้ผู้ประสบภัยเพลิงไหม้ย่านเจริญกรุงค่ะ จากกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนบริเวณซอยเจริญกรุง เก้าสิบเก้า ซอยมัสยิดยามีอุร็อก อุคอกล็อก ชุมชนบางอุทิศในซอย เก้า เมื่อหลายวันก่อนทำให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนไร้ที่พักพิงนับ สิบ ครอบครัวจำนวนกว่า ยี่สิบ คน ทางด้านดร.สุภัทราจันทรรังสี ผู้ตรวจการและผอ.มูลนิธิอาสาบรรเทาภัยสาขาอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี และประธานบริษัทฮัตยีกรุ๊ปพร้อมด้วยกลุ่มบริษัทในเครือ ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภค เสื้อผ้าพร้อมด้วยเงินสดที่ได้จากทุนพิรมมนัสจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ทุนจากมูลนิธิอาสาบรรเทาภัยจำนวน หนึ่งหมื่น บาท และทางด้านของดร.สุภัทราพร้อมด้วยบริษัทในเครือฮัตยีกรุ๊ปจำกัดจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท รวมทั้งสิ้น สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ไปมอบให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ดังกล่าว โดยมีนายเนรมิตมูฮัมหมัด ยูซฟอามาน ประจำมัสยิดผู้ที่ได้ผู้รับมอบเพื่อที่จะนำส่งต่อไปยังผู้ที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวสำหรับผู้ที่ประสบความเดือดร้อนทั้งหมดทางมัสยิดได้ให้มาอาศัยพักพิงที่มัสยิด ซึ่งอยู่ในการดูแลของนายเนรมิตจนกว่าจะหาทางขยับขยายได้สำหรับท่านที่ต้องการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้สามารถมอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีวิตที่มัสยิดยามีอุล็อกคอก บางอุทิศใน สองศูนย์แปดทับหนึ่ง ซอยบางอุทิศ ถนนเจริญกรุง แขวงวัดพญาไกร เขตบางคอแหลม กรุงเทพมหานคร โทร ศูนย์ แปด หก ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า นายเนรมิต มูฮัมหมัด ยูซฟ อิหม่าน ประจำมัสยิด หรือที่บัญชีธนาคารทหารไทย ชื่อบัญชี มัสยิดยามีอุล็อกคอก หมายเลข หนึ่ง เจ็ด สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม ศูนย์ ค่ะ
ครับเราไปต่อกันที่กรมทหารราบที่ สิบหก จัดกิจกรรมดำวันแม่เกี่ยววันพ่อบนแปลงปลูกข้าวปลอดสารพิษนะครับโดยที่บริเวณแปลงนาข้าวปลอดสารพิษหลังกรมทหารราบที่ สิบหก ค่ายบดินทร์เดชาจังหวัดยโสธรพลตรีสมชายเพ็งกูดนะครับรองแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการเกี่ยวข้าวดำวันแม่เกี่ยววันพ่อตามโครงการพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเฉลิมพระเกียรติน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อแสดงออกรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงเป็นบิดาข้าวไทยโดยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจแม่บ้านกำลังพลในสังกัดและประชาชนในพื้นที่ตำบลรอบค่ายเข้าร่วมกันอย่างคึกคัก บนแปลงสาธิตเนื้อที่กว่า ยี่สิบ ไร่ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามของชาวอีสาน เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกของคนรุ่นหลังสำหรับข้าวที่เก็บเกี่ยวในวันนี้นั้น เพื่อเป็นการสร้างความรักความความสามัคคีนะครับอันดีต่อกัน ระหว่างทหารตำรวจ ส่วนราชการประชาชนจะได้นำไปสีแจกจ่าย ช่วยเหลือครอบครัวกำลังพล เพื่อแบ่งเบาภาระลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน นอกจากนี้นะครับเป็นการร่วมใจกันเกี่ยวเกี่ยวข้าวนะครับทางแม่ทัพภาคที่สองยังได้ร่วมกับปลัดจังหวัดยโสธรและนายอำเภอเมืองมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้สูงอายุจากตำบลรอบค่ายจำนวนสามร้อยผืนเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงภาระ ภาวะอากาศหนาวเย็นอีกด้วยครับ ครับสำหรับนางซ่อนกลิ่นม่วงมณีนั้นเป็นหญิงชราผู้ยากไร้ร่างกายท่อนล่างเป็นอัมพฤกษ์ไม่สามารถเดินได้มานานกว่าสิบปีแล้วอาศัยอยู่เพียงลำพังแต่โชคยังดีที่มีเพื่อนบ้านซึ่งเป็นคุณยายวัยใกล้เคียงกันมาคอยดูแลและเป็นเพื่อนพูดคุยในยามว่างอีกทั้งยังมีอาสาสมัครจะเข้ามาคอยให้อาหารพาอาบน้ำทุกเช้าเย็นได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการจากรัฐบาลส่วนที่ดินที่ปลูกบ้านอยู่นั้นก็เป็นที่ดินของญาติที่ปลูกอยู่โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆโดยสภาพบ้านหลังเก่านั้นมีลักษณะผุพังเป็นบ้านที่มีเพียงพื้นกระดานและเสาไม้มุงหลังคาที่รั่วไม่สามารถกันแดดกันฝนได้เลยจนกระทั่งทางชมรมชาวปากใต้ได้รับเรื่อง สภาพปัญหาของคุณยายซ่อนกลิ่น จึงได้พิจารณาให้ความช่วยเหลือด้วยการสร้างบ้านหลังใหม่ พร้อมกับมอบเครื่องอุปโภคบริโภค รวมถึงเงินเพื่อเป็นการยังชีพ ให้ไว้เป็นค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งก็นับเป็นความโชคดีในช่วงบั้นปลายชีวิตของหญิงชรารายนี้ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update ครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้ต้องบอกได้เลยนะครับผมว่าเจอกับนิววันนี้มีเรื่องราวของความบันเทิงมาส่งตรงถึงหน้าจอคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยครับ และวันนี้ต้องบอกได้เลยว่าใครเป็นคอภาพยนตร์นะครับ ไม่ควรพลาดสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นวรรณกรรมเรื่องเยี่ยม และเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ดีที่สุดในปี สองพันสิบหก นี้ด้วยละครับสำหรับ A Monster Call มหัศจรรย์เรียกอสูรนั่นเอง ส่วนวันนี้นิวจะพาคุณผู้ชมนั้นไปบุกกันถึงที่งานปฐมทัศน์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลย
ซึ่งจากแนวคิดการปลุกพลังความกล้าหาญนี้แหละค่ะ ทางมงคลเมเจอร์นะคะก็ได้ร่วมมือค่ะ กับโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะคะ และสมาคมเด็กและเยาวชนเพื่อสันติภาพชายแดนใต้หรือว่ากลุ่มลูกเหรียงนั่นเอง เราจัดกิจกรรมที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตรงหน้าเวทีนี้เลยนะคะ เป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่า Draw Your Courage Call a Monster ค่ะ ตอนนี้ดิฉันขอเรียนเชิญนะคะแขกรับเชิญที่เป็นเจ้าของภาพ เดี๋ยวจะมาดูกันนะว่าภาพไหนเป็นของใครกันบ้างนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพีทพัชราจิราธิวัฒน์คุณพิต้าณพัทลุงและคุณเข็มกฤษศิลาอินทรวิจิตรค่ะ
นี่คือนานๆทีจะวาดรูป
สวยออก
รู้สึกรู้สึกกิจกรรมนี้ดูเป็นเรื่องดีต้องใช้ความกล้าเลยแบบอ่ะงั้นกล้าวาดรูปแล้วกันลองดู
ค่ะ ค่ะแล้ว
ก็ก็ก็ดีใจนะคะ เพราะว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราได้ไปช่วยน้องๆนะคะ
ค่ะ
แถวชายแดนภาคใต้
เราก็คิดว่าเอ๊ะมันมันน่าถ้าเป็นของตัวเองก็น่าของเข็มใช้เป็น tears eater
ค่ะ
คือเหมือนกับจะเป็น
นี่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 
ใช่จะเหมือนกับเวลาเวลาที่เรานอนหลับอะค่ะ ก็จะมีตัว monster ตัวเนี้ย
ค่ะ
คอยกินน้ำตาให้เราตื่นมาเราก็จะไม่เศร้าอะไรเงี้ย
อื
โอ้
อ่าอันนี้อันนี้คอนเซ็ปต์
มโหย
คือมันรู้สึกดีนะ เพราะว่าเราอยู่ที่นั่นจริง ๆ เราอยู่ถ้า monster คือความกลัวเราอยู่กับความกลัวทุกวันเลย แต่สำคัญสุดคือเราจะอยู่ยังไงที่จะอยู่กับ monster ให้มีความสุขและก็กล้าที่จะเผชิญกับความเป็นจริงทุกวัน อันนั้นคือโจทย์ที่มันยากมากสำหรับเรา
ค่ะ
Are you really there at all?
What did the Invisible Man do?
He called for a monster.
โอ้โห คุณผู้ชมครับ ต้องบอกได้เลยนะครับผมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์สุดลี้ลับ และเป็นเรื่องราวของความอัศจรรย์ของเด็กชายวัย สิบสาม ปีเท่านั้น ที่มีเรื่องราวต่างๆ นานาจนเขาไปเจอกับสิ่งลี้ลับเขาเรียกว่าสัตว์ประหลาดนะครับที่เป็นต้นไม้ยักษ์ แล้วก็ทำให้เขานั้นเข้าไปสู่ที่ดินแดนเหนือจินตนาการนั่นเอง และคุณผู้ชมถ้าชอบเรื่องนี้ไม่ควรพลาดแล้วนะครับ หนึ่ง ธันวาคมนี้สำหรับ A Monster Call มหัศจรรย์เรียกอสูรในโรงภาพยนตร์ครับแต่สำหรับวันนี้รายการ IPM Update หมดเวลาลงแล้ว เจอกันได้ใหม่ทั้ง เจ็ด ช่องรายการ และติดตามชมรายการของเราย้อนหลังได้ทาง YouTube IPM Production Official แล้วกด Subscribe กันเลยครับ และสำหรับวันนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของรายการ เจอกันได้ใหม่ครั้งหน้า IPM สื่อสร้างสรรค์สังคม ส่งเสริมวัฒนธรรมไทย วันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุล และทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ กับหมดเวลาสำหรับข่าวแล้วนะครับ ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุล
ดิฉันจรีรัตน์แก้วกาลเกตค่ะ
ครับพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ